ท่านผู้ชมมี TikTok ของท่านหนึ่งนะครับเขาโพสต์คลิปเกี่ยวกับไรเดอร์ซึ่งเป็นไรเดอร์สาวคนหนึ่งตอนที่มาส่งอาหาร เขาบอกว่าวันนี้หนูมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง พอดีหนูสั่ง Grab มาก็สั่งเป็นปกติเหมือนกับทุกวันแต่วันนี้ออกมารับของ เราก็ไม่ได้มองอะไรนะว่าเอ๊ะอยู่ทำไมพี่คนนี้ไม่ลงจากรถ แต่สักครู่พอแกลุกลงจากรถเราเลยมองดูเอ๊ะมองดูตรงท้องเหมือนกับเอาอะไรไปยัดไว้ที่ท้องแต่ปรากฏว่าไปเห็นเท้าเด็กยื่นออกมาก็เลยโอ้โหตอนนั้นทั้งตกใจแต่เหนือความตกใจก็คือ เห็นใจแล้วก็ให้กำลังใจนี่ฮะเดี๋ยวดูนะครับ
เป็นตาหนาวแท้ เอาไปกินขนมนะครับไหนดูหน้าหน่อยนอนหลับเหรอ โอ้ย แต่เล็กตัวเนี่ยจักปีแล้วค่ะจะขวบแล้ว โอ้ บ่มีผู้เอาให้บ่โอ้ยแต่เล็กตัวเนี่ย
ไปไหนก็ไปไหน
ดูสิ เป็นตาหนาวแท้
นี่นะฮะ ก็คือไรเดอร์ท่านนี้เนี่ยเป็นผู้หญิง
เอาไปกินขนมนะครับไหนดูหน้าหน่อยนอนหลับเหรอ
แล้วก็ออกมาทำงานโดยที่ต้อง
แต่เล็กตัวเนี่ยจักปีแล้วค่ะจะขวบแล้ว
พาลูกมาด้วย แล้วก็ลูกยังอยู่ในวัยแบบเล็ก้มากอะ
โอ บ่มีผู้เอาให้บ่โอ้ยแต่เล็กตัวแท้
อยู่ในเสื้อได้เลย
อยู่ในเสื้อได้เลย
ต้องตัวเล็กจริงๆไม่กี่เดือนน่ะอายุไม่กี่เดือนแล้วฮะ
ตัวเล็กอยู่ในเสื้อ มีเท้าโผล่มาหน่อยเห็นไหมเอาผ้าห่มห่อไว้
คุณแม่เนาะ
โอ้โห
เป็นไงท่านผู้ชมฮะ คนสู้ชีวิตนะ
ใช่ใช่คือถ้าลองมาแบบนี้ก็แสดงว่าที่บ้านเนี่ยไม่มีคนเลี้ยงแน่ ต้องกระเตงมาเองแบบนี้นะ
เห็นแล้วแบบเห็นใจเลยอะ และอยากจะแบบ เราอยากจะอุดหนุนเธอเลยอะ
เอาไปกินขนมนะ
ใช่
แต่เราไม่สามารถเลือกได้นี่
หน้าหน่อยนอนหลับเหรอ
ใช่ไหมเวลาสั่งเราไม่สามารถเลือกไรเดอร์ได้นี่
จักปีแล้วค่ะจะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม มันแล้วแต่จะใครจะ
โอ้บ่มีผู้เอาให้บ่
ชิงได้ก่อน
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
โอ้โห น่าเห็นใจนะครับ อยากจะติดต่อเธอเนาะ
เป็นตาหนาวแท้
อยากจะช่วยเหลือนะ
เอาไปกินขนมนะครับไหนดูหน้าหน่อยนอนหลับเหรอ
ใช่ ว่า ความจริงเป็นคุณแม่ลูกอ่อนเนี่ยก็
แต่เล็กตัวเนี่ยจักปีแล้วค่ะจะขวบแล้ว โอ้บ่มีผู้เอาให้บ่
คือ ต้องเป็นช่วงเวลาที่ถ้าจะทำงานต้องไม่ใช่งานประเภทนี้
โอ้ยแต่เล็กตัว
เนอะฮะไม่ใช่งานที่ต้องขับรถขับไปขับมานะ
แต่ว่าก็แสดงว่าถึงภาวะแบบนี้เธอคงเลือกงานอื่นไม่ได้
ใช่เห็นใจมากนะ จะมีช่องทางติดต่อเธอไหมเนี่ย ผมเชื่อเลยว่าท่านผู้ชมที่ชม TOPNEWS เนี่ยเห็นแบบนี้เนี่ยก็อยากจะช่วยเหลือเดี๋ยวก็ถามอีกอ่ะ
ใช่
เนี่ยคุณกนกคุณธีระพอจะติดต่อเขาได้ไหมป้าอยากจะช่วยอาม่าอยากจะช่วยเชื่อไหม คุณธีระไปหามาให้ได้นะเธออยู่ที่ไหนเนี่ย
ฮะ
ติดต่อ TikTok เนี่ย คุณอะไรอ่ะจินนี่อ่ะ
จินนี่วนิดาเนี่ย
อยู่ที่ไหนเนี่ยยังไม่รู้เลย ใช่ไหมกรุงเทพหรือเปล่า โอ้โห
ดูจากพื้นที่แล้วไม่น่าจะใช่กรุงเทพนะผมว่า
ต้องช่วยกันนะ
เดี๋ยวลองทีมงานช่วยดูหน่อย
แม่บางทีอยู่ในซอยแบบ
อ๋อจะอยู่ในซอยก็ได้ตอกซอกซอยนะ
สภาพแบบนี้ก็มีนะ ปริมณฑลเนี่ย ก็อาจจะมีนะฮะ